กำลังขับรถอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีคนตัดหน้าแล้วเราชนเขาตายอย่างเงี้ยจะเป็นกรรมเยอะไหมแต่ไอ้ที่น่ากลัวคือกรรมที่บันทึกในจิตเพราะตัวเนี้ยมันตามเราไปทุกชาติภพไม่มีอะไรแก้ได้ กรรมที่ไม่เจตนาจริงๆต้องนับว่าไม่เป็นกรรมสิ่งที่จะเป็นกรรมได้อย่าลืมว่ากรรมนั้นบันทึกที่จิต เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราไม่เจตนามันไม่บันทึก ที่บางคนกังวลเพราะว่า รู้สึกว่าผลของมันค่อนข้างแรงอย่างเช่นสมมุติว่ากำลังขับรถอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีคนตัดหน้าแล้วเราชนเขาตายอย่างเงี้ยคนก็จะกังวลมากเฮ้ยฉันไม่ได้เจตนาแต่มันคนตายเลยนะอะไรประมาณนี้จะเป็นกรรมเยอะไหมกรรมในการชนคนตายหรือการฆ่าคนไม่มีเพราะคุณไม่ได้เจตนาวิ่งไปชนเขาอ่ะคือเขาวิ่งตัดหน้าเองหรืออะไรเองแต่พอชนตายเสร็จปุ๊บ จิตเรากังวลเฮ้ยฉันชนคนตายฉันชนคนตายจิตมันก็จะหมองแล้วก็ย้ำย้ำไอ้ตรงนั้นจะถูกบันทึกเพราะเราเจตนาในการคิดแหละถ้าอะไรก็ตามที่ไม่เจตนาหลายคนอย่างอาจจะไม่ต้องถึงขั้นชนคนหรอกแบบขับรถไปเหยียบนกเหยียบมดเหยียบงูตายเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่านั่นคือวาระกรรมของสัตว์ชนิดนั้นมันกำลังจะให้ผลให้มันเสียชีวิตเราไม่ได้มีเจตนาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นถ้าเจออย่างนี้เราก็สวดมนต์แผ่บุญให้เขาไปเลยยิ่งเป็นการที่เราได้บุญเพิ่มอีก เขามาตายด้วยมือเราซึ่งเป็นผู้ที่รู้จักในการที่จะสวดมนต์ในการที่จะแผ่บุญเขาก็จะมีโอกาสไปดีได้อีก ถ้ากรรมที่ทำโดยไม่รู้เนี่ย หนักเพราะว่าโดยไม่รู้เนี่ยคุณเจตนาแต่ว่าคุณไม่รู้ว่ามันผิดอย่างเช่นสมมุติว่าการกินเหล้าเป็นสิ่งที่ผิดศีล คุณก็กินด้วยความสบายใจกรรมเกิดขึ้นหมดเพราะคุณมีเจตนาในการกินเหล้ามันบันทึกเนี่ยคุณจำได้ว่าคุณกินและการที่คุณไม่รู้เนี่ยในคัมภีร์ท่านก็จะเปรียบเทียบว่าเหมือนกับคนที่ไปเห็นหินร้อนแล้วไม่รู้ว่ามันร้อนแล้วไปกำการที่คุณไม่รู้ว่ามันร้อนแล้วไปกำคุณจะกำแน่นกว่าคนที่รู้เพราะฉะนั้นคุณก็จะเจ็บตัวมากกว่าเพราะคุณไม่รู้ว่ามันไม่ดีคุณก็จะทำด้วยความเพลิดเพลินกินเหล้าทุกวันด้วยความสบายใจตีคนด่าคนด้วยความสบายใจเพราะคุณคิดว่ามันไม่บาป อ่าอันนึงที่เราต้องแยกคือ กรรมกับเจ้ากรรมเนี่ยมัน มันคนละส่วนกัน กรรมนั้นบันทึกในจิตแต่เจ้ากรรมนายเวรคือดวงวิญญาณที่เขามาอาฆาตเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราขับรถไปเหยียบงูตายโดยที่เราไม่เจตนากรรมไม่มีกับเรา แต่ถ้าไอ้งูนั้นไม่รู้มันนึกว่ามันมันนึกว่าเราเจตนาฆ่ามันมันเป็นเจ้ากรรมเราได้เพราะฉะนั้นเราแผ่บุญให้เขาไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้นี่ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจและไอ้เจ้ากรรมเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนที่คนเข้าใจว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรมันแก้ได้ คือถ้าเราทำให้เขาอโหสิได้คือทุกอย่างจบแต่ไอ้ที่น่ากลัวคือกรรมที่บันทึกในจิตเพราะตัวเนี้ยมันตามเราไปทุกชาติภพไม่มีอะไรแก้ได้คือเราล้างกรรมไม่ได้แต่ที่เราทำความดีทับลงไปเยอะๆคือทำให้ ผลที่มาเกิดขึ้นกับเราอ่ะกรรมมันเบาลง ก็คือในเรื่องของเจตนาอย่างสมมุติว่าเราไม่ชอบไอ้เพื่อนคนนี้อยู่แล้วแล้วมันตายแล้วเรายินดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือกรรมไม่ได้จะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่ทำเท่านั้นกรรมจะเกิดขึ้นก็เมื่อหนึ่งคนที่ทำก็ดี คนที่สั่งให้ทำก็ดีคนที่ยินดีในกรรมนั้นด้วยก็โดน เพราะฉะนั้นต่อให้สมมุติว่าคุณไม่ฆ่าเองเนี่ยคุณจ้างมือปืนไปฆ่าคุณบาปเท่ากันแต่บาปหนักกว่าด้วยเพราะว่าคุณไปจ้างให้คนอีกคนหนึ่งทำชั่ว double ไปอีกส่วนไอ้คนสุดท้ายเฮ้ยมันตายก็ดีแล้ว ไอ้คนนี้ก็ถือว่ายินดีในบาปนั้นด้วยก็คือคุณก็บันทึกไปด้วย ในกรณีที่เราไปฆ่าใครโดยไม่เจตนาแต่เราทุกข์มากๆก็ต้องบอกว่าคือส่วนใหญ่ที่มันทุกข์กับเพราะว่าจิตเราไม่มีกำลังที่จะดึงตัวเองให้ให้หลุดขึ้นมาจากบ่ออันนั้นเพราะฉะนั้นตัวเดียวที่จะทำให้จิตมันเกิดกำลังก็คือการภาวนา การสวดมนต์การทำสมาธิระลึกถึงสิ่งที่มันมีความสว่างอย่างเช่นการนั่งสมาธิสวดมนต์นึกถึงพระนึกถึงอะไรประมาณนี้มันจะค่อยๆ ดึงให้จิตเรามันสว่างขึ้นแต่ถามว่าสวดปุ๊บสว่างปั๊บไหมไม่ใช่ตลอดชีวิตเราเกิดมาทำความชั่วฟุ้งซ่านมาตลอดชีวิตอยู่ดีสวดมนต์สามวันแล้วจิตจะสว่างมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องใช้เวลาอันนี้มีคนถามผมบ่อยมากว่าอาจารย์ทำไมผมสวดมนต์สามเดือนแล้วสี่เดือนแล้วปีนึงแล้วยังไม่ดีก็ต้องถามว่าแล้วอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปีที่คุณทำมาคุณทำอะไรมาบ้างอ่ะอยู่ดีคุณทำชั่วมาตลอดแล้วอยู่ดีปีเดียวสวดมนต์แล้วมันจะเหาะได้มันเป็นไปไม่ได้ คือคุณก็ต้องยอมรับแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือกับมันในการทำสิ่งที่ดีไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆเบาลง เรื่องของการสร้างกรรมโดยไม่เจตนาเนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจเรื่องของกรรมให้ดี ว่า กรรมจะเกิดขึ้นเมื่อเจตนามันจึงเริ่มบันทึกเพราะฉะนั้น ในการ กระทำสิ่งใดต่างๆขอให้เรามีสติเสมอก่อนที่จะทำอะไรเพื่อที่เราจะได้มีเจตนาในการที่จะบันทึกแต่สิ่งดีๆพอเจออะไรไม่ดีปุ๊บอ้าวเฮ้ยถ้าเกิดฉันยินดีกับไอ้นั่นมันตายอ้าวฉันบันทึกสิ่งไม่ดีไปแล้วกรรมนั้นส่งผลมาถึงเราด้วยเพื่อให้จิตเราบันทึกแต่สิ่งที่ดีเอาไว้เพราะฉะนั้นพอจิตเราบันทึกแต่สิ่งที่ดีเอาไว้หนทางในชีวิตของเรามันก็จะไปสู่ทางที่ดีขึ้นโอกาสจะเกิดกรรมที่ไม่เจตนาก็ยากขึ้นเพราะว่าเรามีความดีคุ้มตัวอยู่จะไปเผลอทำผิดทำพลาดอะไรบางทีโอกาสเหล่านั้นมันก็เกิดได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามีสติแล้วก็ระลึกถึงความดีไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเสมอในโอกาสไม่เจตนาเหล่านี้ก็จะเกิดได้ยากขึ้น